พระเอกเตรียมใหญ่มาก
นี่ทุกคนเราก็ได้บัตรมาแล้วนะคะ ทีนี้ก็ห้ามเสียงดังนะทุกคน
ไม้มัน
อันนี้ก็จะเป็น ไม้กลายเป็นหินนะ เอาก้ามาดู อันนี้ไม้กลายเป็นหิน อายุประมาณ โอ้ 800,000 ปี
ดูว่าจะดูดิดูอะไรด้วย
น่ากลัว อันนี้ก็จะเป็นไม้กลายเป็นหินนะคะ ของประเทศต่างๆ นี่เขาห้ามเสียงดัง นี่ก็จะเป็นสไลเดอร์นะคะ
ได้
อันนี้จะเป็นห้องฉายวิดีโอนะคะ แต่ตอนที่เรามายังไม่ถึงเวลาฉาย มันจะฉายรอบบ่าย 3 โมง
เฮ้ยได้ นี่
ทุกคน อันนี้ที่เราเห็นนะคะ ก็จะเป็น ไม้ที่กลายเป็นหินเนื้ออัญมณีนะทุกคน ซึ่งมีอายุประมาณ 800,000 ปีก่อนนะคะ ที่พบ ก็จะเป็นพบอยู่ที่บ้าน มานเอื้องตำบลสุนารีจังหวัดนครราชสีมานี่แหละ นี่ก็จะเป็นภายใน ว้าว
ส่วนใหญ่ถ้ามันกลายเป็นหินแล้วมันจะกลายเป็นแบบอัญมณี ผล
ทุกคน อันนี้เป็นภายนอกนะคะ ของอาคาร มันจะมีทั้งหมด 3 ตึกด้วยกัน เชื่อมต่อกันระหว่าง ไม้กลายเป็นหิน แล้วก็ พิพิธภัณฑ์ไดโนเสาร์นะคะ ได้ยิน เสียง เขาเรียกว่าเสียงอะไร ดักแด้ร้องเหรอ ดังมาก ที่ทุกคนเห็นนี่นะคะ เป็นไม้กลายเป็นหินทั้งหมดเลย
อันนี้นะคะก็จะเป็นการจำลอง ภาพเขียน 4,000 ปีนะทุกคน ที่อยู่ เป็นยุคหินใหม่ นี่ก็จะเป็นถ้ำนะคะ แล้วก็จะเขียนเล่าเรื่องราว ของแต่ละยุค
ว้าวอันนี้เข้ามาเราก็จะเหมือน เป็นห้องฉายวิดีโอนะทุกคน เราเรื่อง นี่มีเต่าด้วยอ่ะ เอาก้าตกแกงูไว้ล่ะ มีเต่าด้วย มีเต่าด้วยเนี่ย
เนี่ยเต่าสี่ตัว
อันนี้ก็จะเป็นแหล่งช้างดึกดำบรรพ์นะคะ นี่ก็จะเป็นแหล่งช้างดึกดำบรรพ์ โอ้ สเตโกดอนชิเด อันนี้ทุกคนที่เห็นก็จะเป็น ซากนะ ตอนนี้เป็นตัวอย่างฟันกราม ของช้าง ที่เรากล้าดูอยู่นะ มันเป็นพันธุ์ของสเตโกดอนนะทุกคน อันนี้ก็เป็นฟันกรามเหมือนกัน ออก้าอันนี้ตัวอะไรอ่ะ ของจริงปะเนี่ย โอ้ย อันนี้เป็นซากเลยเหรอ ของจริงปะเนี่ย
น่าจะเป็นของปลอม
อันนี้ก็จะเป็นชิ้นส่วนดึกดำบรรพ์ ของช้างนะทุกคน โอ้ แล้วที่ออก้ายืนอยู่นั้นนะคะ ก็เป็นช้าง หัวใหญ่มาก
เอ้ยช้างยกงวงแล้วเว้ย อันนี้ก็จะเป็นเหมือน หุ่นจำลองให้เด็กๆได้มีกิจกรรม ดึงชิ้นส่วนของช้างเพื่อให้เกิดการเคลื่อนไหวนะคะ อันนี้เป็นช้างอะไรเนี่ย โอ้โห ตัวใหญ่มากเลยนะคะทุกคน โอ้ โหดูขาทุกคน นี่คือช้างดับ ทุกคน ที่เห็นอยู่นี้นะคะ เป็นช้างดึกดำบรรพ์ที่ใหญ่ที่สุดในโลก แมมมูทัตโตกอนทิลิอิ <laughs> ถ้าเกิดอ่านผิดอะ ขออภัยด้วยนะทุกคน ชื่อมันยาวมากเลยเนี่ย
อันนี้ก็จะเป็นในส่วนของไดโนเสาร์ <laughs> เฮ้ยออก้าออก้าจะโดนมากิน <laughs> ตอนนี้เด็กกำลังจะได้กิน ก้า กลัวปะ ตอนนี้เรากำลังอยู่ที่ไหนคะ
อยู่ ที่มาติเล็ก
ก้า ตอนนี้เราอยู่ที่ไหนกัน
เราอยู่ที่มันตัดเด็ก
นี่คือดินแดน ตัวใหญ่มาก เฮ้ย เฮ้ย ออก้ามันมีชีวิต โคตรน่ากลัว เฮ้ยจระเข้ อันนี้พันธุ์อะไรอะ ไดโนเสาร์ซิรินทอนาโคราชแอนซิสอยู่ดู โอก้า มาดูกันดีกว่าว่า ไอ้พวกนี้คืออะไร พวกนี้จะเป็นชนิดของ หัวกะโหลกไดโนเสาร์นะ เป็นลักษณะปากจระเข้ อันนี้เป็นสไปโนซอรัส ที่เราเห็นอยู่นะคะทุกคน
โนในโซลัสมีไหมเนี่ย
มีหลายพันเลยแหละ
เป็นโนในโซลัสอยู่ไหน
อันนี้ก็จะเป็น
มันเป็นโนในโซลัสอยู่ไหน
หัวกะโหลกของอโลซอรัส
มันเป็นโนในโซลัสอยู่ไหน
ฟอริลิสนะทุกคน
มันเป็นโนในโซลัสอยู่ไหนแม่ มันเป็นโนใน เอาจริงนะคะทุกคน ตอนแม่กุ๊กอายุ เป็นเด็กๆแม่กุ๊กก็ไม่เคยมาดูนะ เคยแต่เข้ามาดูไม้กลายเป็นหินแต่ยังไม่เคยเข้ามาดูไดโนเสาร์แบบนี้เลยทุกคน
ตอนนี้น่าจะเป็น โครงจำลองแล้วทุกคน ไม่น่าจะใช่ของจริงนะ โอ้ ทุกคนคิดดูอะถ้าแบบ มันยังอยู่อะแล้วมันตัวใหญ่กว่าคนมากอะ สูงมากด้วยดูตัวอากาเลย ยังไม่ได้ครึ่งขาของมันเลยอะ ทุกคนสำหรับวันนี้ก็ หมดลงไปแล้ว1วันนะคะสำหรับทริป ไม้กลายเป็นหิน แล้วก็ท่องดินแดนไดโนเสาร์นะคะ พิพิธภัณฑ์ไม้กลายเป็นหินนี้อยู่ที่ โคกกวดนะทุกคนจังหวัดนครราชสีมา เงียบนะคะไม่ค่อยมีคน สำหรับคลิปนี้ไปแล้วค่ะบ๊ายบายออก้าบ๊ายบายหน่อย อ๋อ